รวมยอดที่แจ๊ดมันทำให้นะแจ๊ด
ฮะก็
บินรวม
ก็ทิ้งแล้ว
โอ้ยบ้าเอ้ยทำไมไม่อาศัยพี่เขา
อยู่ในนั้น ของพี่จินตนา
อืม เนี่ย
นี่
เจ้ารวมยอดให้แกหรือเปล่า แกสั่งให้รวมแกสั่งให้รวมยอดไหม
รวมแล้ว รวม
แกสั่งให้รวม
ถ่ายให้แกแล้ว
เหรออืมอืมงั้นไม่เอา
อืมถ่ายแล้ว ค่ะ
ติดจังนอก
พับเลย มาเห็นไหมพับก็ได้
นี่
ยังไม่ได้ดูเลยอะไรของเรียนทีเดียว
ตัดก่อน เอาเอาจับไว้จ้ะจับตรงนั้นน่ะ
นะ
จับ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 นี่ไว้ ปิดนี่
อ๋อนี่ที่แปะที่แปะเป็นเป็นตายี่ห้อเลยไอของเขาเลย
ค่ะ
JNT
เทปเขาก็ให้มาเราเป็นลูกค้า VIP ค่ะเขาก็จะเทปมา ถ้าเป็นลูกค้า VIP ก็จะมีเออเขาจะลดมีส่วนลดค่าจัดส่งให้เราด้วยนิดหน่อย เพื่อที่จะว่า
อืม
ให้เราเหลือกำไรเยอะ
กล้องนี้ส่งนอกนะ
ๆเบลเยียม
อืม
เบลเยียม
เยี่ยมเยี่ยมอ๋อ
เราเคยส่งไปแล้วครั้งหนึ่งลูกค้ายินดีจ่ายค่าส่งทั้งหมด
ถ้าชุดใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่นะค่าค่าส่ง
เอ่ออันนี้
สองพัน
เฉพาะค่าส่ง เออ ค่าของแล้วก็ แกให้ติปกินข้าวแอดมินมาด้วย
อืม
รวมนี่เก้าพันสี่ใช่ไหมแอด
อืม
เอ้ยไม่ใช่กองนี้นะเก้าพันสี่เนาะ
ตรงนั้นเก้าพันสี่
อืม
ตรงนั้นส่งในไทย
อันนี้ส่งในไทยใช่ไหม
ส่งส่งนอกน่าจะสองพันกว่า
อืมค่าส่ง
ค่าส่ง
ค่าส่ง
น่าจะ
เบลเยียมเราเคยส่งเหรอ
ไม่เคยส่ง
ไม่เคยส่งนะเบลเยียมนะ มันก็แล้วแต่ประเทศแล้วก็แล้วแต่น้ำหนักด้วยค่ะ ก็จะชั่งตรงนี้แล้วก็ส่งไปให้เอ่อไปรษณีย์ดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ส่งภาพไปให้ไปรษณีย์ดู
แต่ก็ต้องส่งแยกใช่ไหมไปที่ไปรษณีย์อย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ ไปที่ไปรษณีย์อย่างเดียว
อืมเราก็ต้องแพ็ครวมก่อนหรือหรือก็ให้เขาชั่งน้ำหนัก
ค่ะใช่แพ็คใส่กล่องแบบนี้
แล้วก็ชั่งน้ำหนัก
ค่ะ แต่ว่าเราไม่มีกล่องไงวันวันนี้เราไม่มีกล่องใหญ่กล่องเราหมด
ของเรา
อ๋อต้องซื้อมาแพ็คก่อน
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวไปวันนี้ซื้อมาแพ็ค
อันนี้กี่เจ้าต่างประเทศกี่เจ้าแม่
วันนี้มีเจ้าเดียวค่ะ เมื่อคืนก็มีถามมาหลายคนอยู่แต่ว่า
อืม
ไม่ได้รับ
เราบอกลูกค้าว่ายังไม่สะดวกก่อน
อืม
เพราะว่าค่าจัดส่งจะแพง อย่างถ้าลูกค้ารับกระเป๋าแค่ใบเดียว 990 ค่าส่ง 2,020 บาท เฉพาะค่าส่ง
อืมแต่ว่าหลายๆชิ้นจะคุ้มกว่า
ค่ะ ใช่
หมายถึงว่าคนสั่งเมืองนอกนะ
ค่ะ
เพราะมันคิดเป็นน้ำหนักไปเลยทีเดียว
ใช่ ค่าส่งจะแพง
ถ้าส่งไปแล้วถึงมือคนรับก็ดีนะ แต่กลัวตีกลับ
ฝากช่อง
ไม่เราก็ต้องให้ที่อยู่ของเราด้วย
ฝากพี่ช่องชมพู่เพชรด้วยนะคะ ว่าวันนี้น่าจะไปรับของตอนบ่ายนะคะ ของใกล้หมดนะคะพี่ นี่ เมื่อคืนขายดีมากนะใกล้หมดนะคะ เกือบหมดเลยนะ อาจจะกลับมาไม่ทันไลฟ์สดเด้อมือแรงเด้อจะกลับมาถึงทันไหมทุ่มหนึ่งนะคะ
อืม
ถ้ามาหอดเฮือนทุ่มหนึงกับฟ้าวจนตาเหลือกคุณล่ะค่ะ เพื่อสิเทของออก
ยังรออยู่
ฝากถึงฝากถึง FC พี่ช่องชมพู่เพชรนะคะ ว่าแม่ชมพู่น่ะ
ช่องแม่เลย
ขอยาลดความอ้วนมาให้แอดมินแม่ชมพู่กินแน่ค่ะเลี้ยงบ่ไหวแล้วตอนนี้ ขอกินยาลดความอ้วนแน่ค่ะ แอดมินอ้วนมีอยู่สองท่านนะคะ อีกท่านหนึ่งกับบ่ค่อยอ้วนค่ะ อีกผู้หนึ่งบ่ค่อยอ้วน
เขาสูงเขาใหญ่ครับ
เนี่ยค่ะ
สวย
ขอแรง FC พี่ชมพู่เพชรนะคะ หายาลดความอ้วนมาให้แอดมินกินหน่อย
อุทัยวันอุทัยวัน
อ้วนเป็นตะหักค่ะ แต่ว่าเขาก็อยากจอยคือกันค่ะ
อุทัยวัน
จอยบ่ได้ค่ะ กินหน่อยก็อ้วน
ตกลงพูดพูด
แม่นบ่แอด
ว่า
กินหน่อยก็อ้วนก็บ่อยากอ้วนล่ะก็อยากงามอยากหยัง
แต่หายใจก็ยังอ้วน
ต้องกินผักเยอะๆถึง
โอเค
กินผักก็อ้วน
จะผอม เช้าเช้าต้องวิ่ง
ก็อยากสวยอยากหยังน้ำหมู
วิ่งทัก เริ่มแรกวิ่งก่อนสองโลก่อน ไปกลับ
มีเวลานอนไหม่ละไลถึงห้าทุ่มตื่นเช้ามาวิ่งอีกเออไม่มีเวลาพักเลย
ไล่ถึงห้าทุ่มกลับไปก็ง่วงจัดนอนเลย
แบ่งกันแบ่งกัน
รบกวนนะคะ ไลน์ของแม่ลูก
นี่
มี
ทักไป
ใกล้หมดแล้วนะ
ผ้าผ้าใกล้หมดแล้วครับ
เสียใช่ไหมคะ
อ๋อนี่อยู่ต่างประเทศ
จะโอนมาให้ก่อน
อืม
อ๋อนี่อย่ารอโอน
นะคะยัง
เราพี่ชาย นะคะเราโอน
ยัง
ได้หลบหลบทำไมล่ะ
ไม่ต้องไปส่งเองเพราะว่าไปทำงานให้ก็
หลบแล้วนะหลบละ หลบทำไม
จะ
FC พี่ชายจะได้หายาลดความอ้วนมาให้หนูกิน
ติดต่อมาจะ นอนให้ค่ะ
หนูไม่อยากผอมเหรอ
จ้า
ซื้อก็แพงนะ แล้วถ้ากินไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ไม่จ่อยอีก
อย่าไปกินเลยอย่าลดความอ้วนเดี๋ยวมันจะเป็นโรคประสาท
อะไรอะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่แบบ.